สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาสวนแล้วจ้ามาเบิ่งฝรั่งเฮ็ดงานอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคน อันนี้ฝรั่งทำปุ๋ยออก เมื่อวานทำสัตว์แล้ว อันนี้นิดเดียวเป็นเสร็จแล้ว
หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่
ขนาดนี้
อย่าสูงขนาดนี้
คนไทย
หมู่บ้านก็เฮ็ดปุ๋ยออกมันนี่ก็เฮ็ดปุ๋ยออกนี่จ้ะปุ๋ย ปุ๋ยอันนี้หมักมาดนแล้วจ้ะ อยู่ข้างล่างพุ่นจ้ะ ประมาณ3 ถึง 4 ปีจ้ะปุ๋ยอันเนี่ย โอ้ฝรั่งลงข้างล่างแล้ว
ฝรั่งมาแล้วแต่เอ
<laughs> ฝรั่งตาเอ
เป็นสูงขนาดนี้
อันนี้หมักจ้ะหมักไว้โดนมากอันนี้ ปุ๋ยเลยงามจ้ะดำงามเลยจ้ะเนี่ยตรงนี้จ้ะ ละเอียดยิบดำงามเลยจ้ะ
5 ปีกว่า
ไม่ถึง อันเนี้ย4 ปีได้
4 ปี
เออ ใบไม้ใบไรหญ้าที่เขาถอนออกจากแปลงผัก ผลหมากผลไม้หยังสิจะมาหมักหมักหมักกันไว้ มันก็จะเป็นจังซี่เองอะจ้ะ
Ja.
2 ปี 3 ปีเฮ็ดออกแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยจ้ะ เนาะฝรั่ง
มาดูข้างในคนไทย
ฝรั่งบอกให้ไปเบิ่งข้างในว่าสั่นทุกคน
สูงขนาดนี้ฮะ
เออ เพิ่นจ้ะอีกหน้อยเดียวฝรั่งเฮ็ดแล้วล่ะ
โอ้สสิโอ้ขึ้น
ฝรั่งเก่งสู้
สู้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 หน่วยขนาดนี้
ๆเหนื่อยขนาดนี้สู้ๆอะ
ทำอันนี้ออกเป็นยาก
ตัดรากกันทิ้งด้วยนะ
แล้วผมท
เดี๋ยวคนไทยไปถอนหญ้าอีกคนไทยก็เหนื่อยเหมือนกัน
<laughs> ทุกคน
ลมเย็นอากาศดีอะร้อนนะ
เออนิดเดียว
เออใส่เสื้อแขนสั้นแล้วฝรั่ง
<laughs> สัตว์ร้อนแล้ว
เออ
ทำร่างทำร่างแต่เป็นร้อน
ทำงานทำงานเป็นร้อนนะ
Ja โอเค ทุกคนเห็นฝรั่งไหมแต่เอฝรั่งอยู่นี่
ทุกคนเห็นฝรั่งไหมแต่เอฝรั่งอยู่นี่วะสัน <laughs> ฝรั่ง
พูดมาเลย
โอ้ ฝรั่งเก่งอะเนี่ย ทำปุ๋ยออก ไฟติ้งเอาปุ๋ยออกสองมือเลยจ้ะตรงนี้
เฮียทุกคน
ไม้
ไม้อันเก่า
ไม้เห็นไหมไม้มันก็สิผุๆพังๆเป็นปุ๋ยทุกอย่างเลยจ้ะ ที่เขาเก็บเก็บหมักหมักหมักกันไว้ข้างในอะจ้ะ ดีมากๆเลยจ้ะ ปลูกผักวันนี้โอ้ยผักงามงามเลยจ้ะ บ่ต้องใส่ปุ๋ยหยังเลยจ้ะรดน้ำเปล่าอย่างเดียวจ้ะที่ปลูกมาเนี่ย บ่เคยใส่อย่างอื่นเลย เนี่ยจ้ะปุ๋ยอันเนี่ยจ้ะถ้าบ่มีปุ๋ยอันนี้ก็สิไปซื้อปุ๋ยกระสอบ ดินดำๆมาจะมาคือกัน ฝรั่งเห็นแต่เช้าจ้ะ เอาฝรั่งกินข้าวอิ่มแล้ว
Ja, ฝรั่งอิ่มแล้ว ฮ่า
ฝรั่งอิ่มแล้วมื้อนี้บ่ได้ยินเสียงจ่มเลยจ้ะทุกคน พ่อปู่กับแม่ย่าก็อยู่สวนพุ่นล่ะจ้ะนั่งเล่นกันอยู่สวนพุ่นจ้ะ ไปหากันกับเขาไปข้างในบ่ได้จ้ะจึงยืนข้างนอกสวนจ้ะ
หนักขนาดนี้คนไทย
หนักขนาดนี้อะ โอ้ เหนื่อยไหม
ในขนาดนี้
เหนื่อยขนาดนี้
อยากเป็นนักแบบ เอาไปตรง
อากาศร้อนได้จ้ะบัดนี้จ้ะ จนฝรั่งได้ถอดเสื้อ ร้อนหลาย
ทุกคน ฝรั่งเสร็จแล้ว ทำล่างเสร็จแล้ว นี่ได้สตาร์ทเก็บอันไม้ปุ๋ย เอ๊ะ ลึกขนาดนี้ฮะลึกฮะ ฮ่าฮ่า ทุกคน เดินดูคนไทยทำอะไร ช้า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 เดิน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  คนไทยได้เอะ
โอ้ฝรั่ง
ทำอะไรอยู่
สวัสดีจ้าทุกคน อันเสียหญ้าดอกไม้
คนไทยทำสะอาดดอกไม้ของเขา
สะอาดหญ้าดอกไม้อยู่
ฮ่าฮ่าคนไทยอะมีงานเยอะๆด้วย
มีงานทำเยอะ
ฝรั่งเปิดแล้วทำนัง
ๆเราทำงานเสร็จแล้วเหรอ
อย่า
โอ้
เป็นแบบนี้
แล้วมาดูคนไทยเหรอ
อย่ามาคนไทยได้เอ
<laughs> คนไทยได้เอง เราทำสะอาดหญ้าดอกไม้
ทุกคน วันนี้ผมคิดอากาศหนาว แต่คิดผิด ร้อนขนาดนี้วันนี้
วันนี้ร้อน นี่ร้อนมาก
คนไทยใส่หมวกทำนา คนไทย
ๆเนี่ย
ฝรั่งอัปเดต สัตว์ร้อนแล้ว ทำยาในเดียวสะอาด ฝรั่งอิ่มแล้ววันนี้คนไทยให้กินแล้ว <laughs> ทุกคน
ฝรั่งอาบแดดเสียหญ้าทุกคน
<laughs>
<laughs> หัวเราะ ร้อนไหม
Ja, ร้อน สบายสบายอ่า
สบายเหรอฝรั่ง
Ja.
สบายขนาดนี้
Ja.
ฝรั่งฮ้อนบ่
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
สบายสบาย ฝรั่งอัปเดต ฝรั่งสบายแล้ว
ฝรั่งถอนหญ้าอาบแดดทุกคน
ทุกคนไปเที่ยวที่ทะเลอัปเดตแต่ฝรั่งทำอะไรฝรั่งมานั่งที่สวนอัปเดต
ฝรั่งนั่งที่สวนอาบแดด
ทุกคนฝรั่งมีพุง พุงเล็กๆ คนไทยทำอะไรอยู่
คนไทยนั่งเล่นอยู่
ฝรั่งอิ่มแล้ว
ฝรั่งร้อนไอ้คนไทยร้อน
คนไทยร้อนนี่มาร้อน ขี้คานขี้คานคนไทยมาร้อน
<laughs> คนไทยขี้ค้านอีมาร้อนมาสันวะ
ตลอดตลอด ทุกคน ฝรั่งตัดหญ้า ที่ผมทำสะอาดแต่ผมทิ้งข้างในทีนี้ เทข้างในแต่ทีหลังเป็นปุ๋ย
เทหมักไปข้างในเนี่ยจ้ะ อันที่ล้าง2
เราก็
ปีก็เป็นปุ๋ยอะจ้ะ
1 ปี 2 ปีเป็นปุ๋ย คนไทยใจเอ ทำอะไรอยู่ ฮ่า ร้อนขนาดนี้คนไทย
จ้าฮ้อนฮ้อน
ฝรั่งพักก่อนแต่คนไทยทำแทน
ทำสะอาดหญ้าเหนื่อยร้อนด้วย
หนึ่งแถวก็ทำเร็ว ใช้เวลา
หญ้าเยอะ
ยาเยอะฮะคนไทยฮะ เหนื่อยไหม
เหนื่อย ร้อนด้วย
พักก่อนพักก่อนเป็นร้อนมากๆ
เนี่ยเอาตรงนี้เสร็จก่อน
อ่ะนิดเดียว โอเคคนไทย ทำนั่งทำนั่ง
เหนื่อย นั่งทำงาน
ฝรั่ งมาช่วย
ฝรั่งมาอาบแดดเร็วๆ
Jawohl คนไทยฝรั่งมาอัปเดต
ร้อนร้อน
ร้อน jawohl
อากาศดีดี
ไอ้ยมารุมมีอะไร เป็นเย็น
วันนี้เป็นร้อนวันนี้เป็นร้อนมากๆเลย
วันนี้เป็นดีมากๆ
คนไทยร้อนให้ฝรั่งทำต่อ <laughs>
เปลี่ยนใจกันนะ
เปลี่ยนด้วยกัน
อย่าทุกคนเปลี่ยนใจกันนะ
ไอ้ฝรั่งอาบแดดก็ว่าหลังฝรั่งเป็นสีแดงแล้ว
อย่า
ถอนหญ้าเมื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยอะ
โอ้มีเยอะๆทำทุกคนโอ้2-3 วันเนี่ยมันเป็นเสร็จแล้ว
เนี่ย มีทำเยอะๆเนาะ
Ja.
เหนื่อยแล้ว
เป็นแบบนี้วันที่เล็ก วันที่เล็กเป็นตลอด มีอาบเยอะๆตำลังเยอะๆวันที่เล็ก หาคนไทย
สาดสองแถวแล้วจ้ะ เหนื่อยฝรั่งสู้ๆนะ
Ja, นิดเดียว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 
ฝรั่งเก่งขนาดนี้ฮะ
Ja.
อย่าสันมา <laughs> เออฝรั่งเอาปุ๋ยใส่แปลงผักทุกคน เมื่อยมันนี่แดดร้อนแห้งคัก ฝรั่งเหนื่อยไหมร้อนไหม
ร้อน
หัวเราะหัวเราะ ฮ้อนฮ้อนแล้วสั่น เฮ้ยเมื่อยคือกันจ้ะ ขอบคุณทุกความคิดเห็นด้วยจ้ะเด้อ ว่าสิเปลี่ยนชื่อช่องอัน กะ ตามใจ FC ล่ะจ้ะ FC บอกว่าบ่ต้องเปลี่ยนดอกช่องนี่คนรู้จักหลายแล้วก็เลยบ่เปลี่ยนล่ะจ้ะ ก็สิเอาชื่อเก่า Vanpeth นี่ล่ะจ้ะ Vanpeth Lifestyle ชื่อเก่านี่ล่ะจ้ะชื่อของคนไทยนี่ล่ะจ้ะ ชื่อแหวนเพชรจ้ะ เอาชื่อเก่าบ่เปลี่ยนแล้วเนาะฝรั่ง
ไม่เปลี่ยน
ฝรั่งบอกว่าเปลี่ยนแล้ว เอาชื่อเก่านี่แหละว่าซั่นว่าคนรู้จักหลายแล้วว่าซั่น FC แนะนำมาจ้ะ เราบ่ต้องเปลี่ยนดอกว่าซั่น ซื้อแหวนเพชรซื้อแต่ของเนี่ยดีแล้วเพิ่นว่า
ทุกคน คนไทยมีทุกวันไอเดียใหม่ ทุกวันทุกวันไอเดียใหม่
ทุกคนคนไทยมีทุกวันไอเดียอันใหม่ว่าซั่นว่า โอ้ฝรั่งไอเดียอะไรอันใหม่
ทำปุ๋ยอย่างนี้ก่อนทำอย่างนี้ใส่ปุ๋ยข้างใน
<laughs>
ให้ปุ๋ยคนที่เล็ก ของไหมคนไทย
ฝรั่งเหนื่อยไหม
บอ
ฝรั่งบ่เหนื่อย
เอากี่อัน
ฝรั่งไม่เหนื่อยฝรั่งก็ทำไปเรื่อยๆเอาที่ฝรั่งพอ
เอากี่อันอีก โอเคอีกสองอัน
อีกสองอันว่าซั่นวะ ฝรั่งเหนื่อยแล้วฝรั่งก็หยุดนะ
เฮ้ย ทำเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ทำเรื่อยๆเรื่อยๆว่าซั่นว่า
นก ปุ๋ยดีดีทุกคน ปุ๋ยดีดี
ปุ๋ยดีดีเนาะ
Ja. ดำดำด้วย
ปุ๋ยดำๆปุ๋ยดีมากๆเลย
So อีกหนึ่งอันคนไทย มันเป็นเสร็จแล้ว
หลังเคลียร์ปุ๋ย
ทุกคน
เพื่อนบ้านกันมาล่ะ
Ja.
ใส่ปุ๋ยไว้จ้ะใส่น้ำนั่นก็ลงพักตรงเลยจ้ะ
ใส่ปุ๋ยตรงตรง กลับมาแล้ว
ปิดประตูกลับบ้านแล้วทุกคน
ล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
กลับบ้านแล้วทุกคน สวัสดีครับทุกคน มาไปกับฝรั่งกลับบ้านแล้ว เป็น5 โมงเย็นแล้ว มาทุกคน มาได้มา
โอเคค่ะทุกคนกลับบ้านละจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้าเด้อคนไทยก็ฝรั่งเมื่อบ้านละจ้า วันนี้ก็เฮ็ดสวนกันเมื่อเว้นเมื่อยละจ้า
ปิดประตูด้วย
ปิดประตูด้วย <laughs> ปิดประตูไม่ให้คนเข้ามาสวนเนาะ
อย่าปิดประตู มาทุกคนเดินเจอกันกับฝรั่ง
ไปเดินกลับบ้านจ้ะ ส่วนมันจะพายกระเป๋า
อันนี้มีกินข้าว
<laughs> กระเป๋ากินข้าว <laughs> มีขนมฮานามิฝรั่งที่ข้างในน่ะ
ขนมฮานามิ ฮานามิทุกคน ฝรั่งมากินที่สวน
ขนาดมาสวนยังเอาฮานามิมากินน้ำเลยทุกคน
ไม่มากิน
แต่เพิ่นยังบ่ได้กินนะวะแล้วว่าเพื่อเพิ่นหิวว่าสั่น ฝรั่งขาดบ่ได้จ้ะขนม มักคักขนม
อย่าขนมของฝรั่ง
ขนมของฝรั่งตุนของยังกระตุนแต่ขนม เนาะฝรั่ง
ไป เปิดประตูตอนบายบายแล้ว
ไปประตูไปบ้านแล้วทุกคน บรรยากาศย่างเมื่อบ้านทุกคน
มาทุกคนเดินกลับบ้านกับฝรั่ง
เดี๋ยวเรากำลังกายกันจ้ะ เดินกลับบ้านเขาจะหาดฮอดบ้านพอดีล่ะอันคนไทยรถหนึ่งขีดโอ้โหฝรั่งโอ้โหแลน มันแก่งแลน พอดีถึงบ้านนั่นกิโลของคนไทยลงขีดหนึ่งพอดี <laughs> บ๊ายบาย
โอเค ทุกคน